ครับทีนี้จากนี้ไปเป็นเพลงที่ จะประทับใจ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ทุกเพลงเลย นะครับทุกเพลงเลยจนกว่าประเดี๋ยวเราจะลุกขึ้นมาเต้นกัน
พี่ต้อยครับ
ครับ
วันนี้เจ้าของเพลงเนี่ยท่านมานั่งดูด้วย
ครับวันนี้ผู้ที่ประพันธ์เพลงนี้ท่านให้เกียรติมาให้กำลังใจกับ วง Impossible นะครับ ศิลปินแห่งชาติครับ คุณชาลีอินทรวิจิตรครับ อยู่ป่ะไม่ทราบนะงา
ใส่ต้นหลับคนแล้วครับ
เห็นไหมฮะ เห็นเหรอฮะ อยู่ข้างล่างยังเห็นอีกครับ หรือผมจะแก่ไปแล้ว ตานี่เป็นต้อหินแล้วนะเนี่ย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย มาฟังเพลงนี้ที่ท่านประพันธ์ไว้เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับวง Impossible มากทีเดียว มองสิมองทะเล เห็นลม คลื่นเหจูพิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง ครืนครืน ทะเลไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ฉะไหนจึงตื่น บางครั้งยังสะอื้นทะเลมันตื่นอยู่รำไป ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวน ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวน ใจ รักจึงเรรวนมิเคยจะหลับ เหมือนกับทะเล ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวน ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกเคลื่อนฝันปลุกฉันรันจวน ใจ รักจึงเร่รวนมิเคยจะหลับ เหมือนกับทะเล ขอบคุณครับ